นี่ก็คือตัวอย่างที่อาจารย์พูดถึงภารกิจและบริการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาพบกันกับ unit ที่1นะ unit ที่1เนี่ยในส่วนของวิชาการบริหารนะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ใน unit ที่ 1 อาจารย์จะพูดถึงบริบทของการศึกษาฮะการบริหารและการปกครองท้องถิ่น ในการบริหารและการปกครองท้องถิ่นเนี่ยเป็นการบริหารขององค์การสาธารณะครับนักศึกษาที่มันก่อตั้งขึ้นนะจากการเลือกตั้งในท้องถิ่น อาจจะเป็นการเลือกตั้งผู้แทนนะหรือสมาชิกสภาที่อยู่ในเขตต่างๆเนี่ยเข้ามานะทำหน้าที่ในการตอบสนองต่อความต้องการของท้องถิ่นนะนับได้ว่าองค์การสาธารณะเป็นทั้งสถาบันการเมืองครับแล้วก็เป็นองค์การทางการปกครองด้วย โดยทั่วไปครับนักศึกษาแนวคิดในพื้นฐานในการจัดรูปแบบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาจะมุ่งเน้นไปที่ประชาชนนะในท้องถิ่นเป็นหลัก ซึ่งประชาชนในท้องถิ่นคำว่าในท้องถิ่นตัวนี้แปลว่ามีการแบ่งเป็นเขตเป็นโซนเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รับหน้าที่สมมติวันหนึ่งนะเราได้รับหน้าที่ในการให้ไปเป็นผู้บริหารท้องถิ่น เราก็จะต้องดูแลประชาชนที่อยู่ในท้องถิ่นของเราเนี่ยให้อย่างดีที่สุดนะครับ อย่างนี้ครับนักศึกษาในการจัดรูปและบริหารขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนักศึกษาจะต้องมีความเข้าใจถึงลักษณะ ความเข้าใจถึงความมุ่งหมาย ถึงแนวคิดของภารกิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ว่าในการที่เราจะดำเนินการกิจการต่างๆ ในการจัดทำบริการสาธารณะ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นเราจะต้องทำยังไงให้สอดคล้องกับนโยบายหลักด้วยนะหมายถึงนโยบายของรัฐบาลด้วย เพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในการบริหารท้องถิ่นนั้นๆนอกจากจะต้องดูบริบทในท้องถิ่นของตัวเองแล้วก็ยังต้องดูภาพรวมของประเทศชาติด้วย เพื่อให้มันสอดคล้องต้องกัน อันนี้คือแนวคิดโดยทั่วๆไปครับ ทีนี้ครับนักศึกษาก็มีนักวิชาการนะครับหลายท่านก็ได้ให้ความเห็นได้ให้ความหมายเกี่ยวกับการปกครองส่วนท้องถิ่นไว้นะครับซึ่งหลักๆเนี่ยอาจารย์ขอสรุปเลยว่าในความหมายของการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีนักวิชาการนะอาจารย์ขอยกตัวอย่างจริงมีหลายท่านมากเลยแต่อาจารย์ขอยกตัวอย่างมา2ท่านให้นักศึกษาเห็นภาพ คนแรกนะฮะก็คือวิลเลียมเอล็อบสันวิลเลียมเอล็อบสันเนี่ยเขาได้ให้ความหมายของการปกครองท้องถิ่นไว้ว่า หมายถึงหน่วยการปกครองนะฮะที่จัดตั้งขึ้น แล้วก็ได้ให้อำนาจในการปกครองตนเอง ให้มีสิทธิตามกฎหมาย ให้มีสิทธิที่จะจัดการองค์กรจัดการบริหารบ้านเมืองในท้องถิ่นของตนเองเนี่ยให้เป็นไปตามความมุ่งหมายนะของท้องถิ่นนั้นๆนะฮะอีกท่านหนึ่งครับชื่อว่าท่านอุทัยหิรันโต ท่านนี้ก็ได้ให้คำนิยามว่าการปกครองท้องถิ่นเนี่ยคือการปกครองที่รัฐบาลมอบอำนาจให้กับประชาชนในท้องถิ่น ให้ดำเนินการกิจกรรมบางอย่างนะให้ ดำเนินการเพื่อตอบสนองต่อความต้องการนะเพราะว่าคนท้องถิ่นคนท้องที่ย่อมรู้ดีว่าท้องที่ของตนนั้นขาดแคลนอะไรขาดเหลืออะไรเพราะฉะนั้นนี่คือความหมายของท่านอุทัยหิรันโตนะครับที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาจากที่อาจารย์พูดมานะครับนักศึกษาก็จะเห็นความหมายของการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยว่าท้ายที่สุดแล้วเวลาเราพูดถึงการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเราจะมองเห็นภาพที่เกี่ยวกับประชาชนในพื้นที่ที่เกี่ยวกับการตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนในท้องที่ภาพบริบทมันก็จะอยู่ในแค่เรื่องประมาณนี้นะครับทีนี้สิ่งที่เราจะมาดูหัวข้อถัดมาครับภารกิจหรือบริการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขามีภารกิจอะไรและก็มีบริการอะไรบ้างอาจารย์ขอยกตัวอย่างครับนักปราชญ์นะครับชื่อว่าสแตนเยอร์นะสแตนเยอร์นี่เห็นว่าบริการขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยประกอบด้วย 1. บริการด้านการรักษาความปลอดภัยอาทิเช่นอะไรครับนักศึกษาอาทิเช่นการป้องกันภัยอาชญากรรมอัคคีภัยครับหรือโรคติดต่อเนี่ยหรือภัยด้านสาธารณสุขอย่างเช่นโควิดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในหน้าที่นะในภารกิจที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะต้องรับผิดชอบเช่นกันหัวข้อที่2ครับบริการด้านงานบุคคลครับด้านงานบุคคลอย่างเช่นอะไรครับงานทะเบียนนะเวลานักศึกษาไปที่ท้องถิ่นนะเทศบาลก็ตามก็จะมีหน่วยงานเขาเรียกว่างานทะเบียนงานทะเบียนเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการรวบรวมจัดเก็บชื่อที่อยู่สำมะโนครัวนะของประชากรที่อยู่ในท้องถิ่นที่อยู่ในพื้นที่นั้นนี่คืองานด้านงานบุคคล3ครับงานด้านสภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมอย่างเช่นอะไรบ้างท้องถิ่นเนี่ยก็มีหน้าที่ต้องดูเรื่องมลภาวะทั้งเสียงทั้งกินทั้งน้ำพวกขยะเงี้ยว่าเราก็จะเห็นแล้วทุกเช้ามาก็จะมีรถเก็บขยะนะฮะที่เป็นหน้าที่หนึ่งนะครับเป็นของท้องถิ่นเนี่ยก็จะนั่งรถนะเก็บขยะมาเก็บขยะที่อยู่หน้าบ้านเราอันนี้ก็เป็นบริการด้านสภาพแวดล้อมด้านที่4ครับด้านสันทนาการและก็ด้านวัฒนธรรมนักศึกษานึกภาพออกไหมอย่างเช่นอะไรบ้างแต่ละท้องถิ่นจะต้องมีฮะมีอะไรบ้างสวนสาธารณะครับตรงนี้เนี่ยที่เป็นการบริการส่วนหนึ่งนะที่เป็นภารกิจเป็นหน้าที่ที่เขาต้องจัดทำให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นั้นได้มาสูดอากาศที่มันสดชื่นในยามเช้าหรือออกกำลังกายในยามเย็นใช่ไหมฮะ5ครับบริการด้านการค้าด้านการค้าเนี่ยอาจารย์จะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่นว่าท้องถิ่นเนี่ยจะต้องมีการฝึกอาชีพหรือบริหารการตลาดหรือหางานหรือบริหารหาแหล่งเงินทุนอาจารย์ยกตัวอย่างให้เห็นอย่างเช่นการที่เปิดตลาดขึ้นมาตลาดหนึ่งนะแล้วท้องถิ่นก็ให้พ่อค้าแม่ค้านี่มาจัดเช่าล็อกค้าขายแล้วก็เสียค่าธรรมเนียมเสียค่าเช่าล็อกให้กับท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยก็จะเป็นรายได้ส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นกับท้องถิ่นนี่ก็คือตัวอย่างที่อาจารย์พูดถึงภารกิจและบริการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับต่อมาครับสิ่งที่อาจารย์จะพูดให้นักศึกษาฟังต่อก็คือบุคลากรในระบบการปกครองท้องถิ่นครับ บุคลากรในระบบการปกครองท้องถิ่นเนี่ยเราจำแนกได้เป็น2กลุ่มนะนักศึกษา2กลุ่มที่ว่านี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง1ครับผู้ที่มาจากการเลือกตั้ง2ครับผู้ที่มาจากการแต่งตั้งนักศึกษาลองคิดภาพตามใครเอ่ยที่มาจากการเลือกตั้งใครเอ่ยที่มาจากการแต่งตั้ง ถ้าคนที่มาจากการเลือกตั้งเราจะเรียกเขาว่าอะไรครับ ส่วนมากนะฝ่ายการเมือง ฝ่ายการเมืองครับก็จะทำหน้าที่ในการบริหารในการออกนโยบายต่างๆ กับฝ่ายแต่งตั้ง ฝ่ายแต่งตั้งเนี่ยเราเรียกเขาอีกแบบหนึ่งว่าฝ่ายประจำครับเห็นไหมอาจารย์ยกตัวอย่างเช่น เทศบาลก็จะมีนายกเทศมนตรีมีสมาชิกนะแล้วอีกซีกหนึ่งนะที่เป็นฝ่ายประจำก็จะประกอบไปด้วยข้าราชการลูกจ้างเนี่ยไล่ลงมานะถ้าเป็นอบตก็จะมีปลัดอบตเป็นฝ่ายที่ดูแลเกี่ยวกับข้าราชการนะเป็นหัวหน้าข้าราชการประจำอยู่ณอบตนั้น ก็คือตัวท้องถิ่นที่อาจารย์ยกตัวอย่างนะครับหลังจากที่นักศึกษาฟังมาแล้วทั้งภารกิจหน้าที่รวมถึงความหมายของการปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงตัวบุคคลนะหรือบุคลากรในท้องถิ่นที่มาฟังข้อสรุปบ้างว่าสรุปแล้วท้องถิ่นที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยให้นักศึกษาฟังนะฮะสรุปแล้วมันได้ความหมายว่าอย่างไร อาจารย์ขอสรุปอย่างนี้นะสรุปการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเป็นการปกครองที่ประชาชนนะที่อยู่ในชุมชนเป็นผู้ที่เลือกตั้งหรือเลือกผู้แทนเข้ามาทำหน้าที่ของตนเข้ามาทำภารกิจที่รัฐได้มอบหมายให้ภารกิจที่เป็นนโยบายหลักของรัฐภารกิจที่ท้องถิ่นต้องการภารกิจที่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อยากจะได้อยากจะมีและขาดเขาขาดตรงไหนเขาก็จะเรียกร้องไปนะเราก็มีหน้าที่จัดทำซึ่งฝ่ายที่มีหน้าที่จัดทำอาจารย์ก็บอกไปแล้วว่ามีอยู่2ส่วนก็คือตัวบุคลากรนั่นแหละหรือตัวบุคคลนั่นแหละฮะตัวบุคลากรในที่นี้คนแรกที่ทำหน้าที่ในการกำหนดนโยบายเราเรียกว่าฝ่ายการเมืองนะหรือผู้ที่มาจากการเลือกตั้งส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเราเรียกว่าฝ่ายประจำก็คือฝ่ายที่มาจากการแต่งตั้งทั้งสองส่วนนี้ก็จะทำงานสอดคล้องกันฝ่ายที่ให้นโยบายก็ให้นโยบายมาฝ่ายที่เป็นฝ่ายประจำก็มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามนั่นแปลว่าอะไรฝ่ายประจำต้องทำตามฝ่ายการเมืองอ้าวทำไมฝ่ายการเมืองถึงสามารถสั่งฝ่ายประจำได้ล่ะก็ย้อนกลับไปครับฉันทามติที่ประชาชนเลือกฝ่ายการเมืองเข้ามานั่นแหละแปลว่ากำลังจะบอกว่านี่คือเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ทำไมฝ่ายประจำหรือข้าราชการต่างๆเนี่ยต้องทำงานตามคำสั่งของนายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลองค์การบริหารส่วนจังหวัดนี่คือตัวอย่างครับเพราะว่าบุคคลเหล่านี้มาจากฉันทามติของพี่น้องเราครับนี่คือที่มาของคำว่าการปกครองท้องถิ่นครับนักศึกษาสำหรับคลิปนี้นะฮะ unit นี้ก็อาจารย์ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะแล้วเดี๋ยวพบกันใน unit หน้าครับนักศึกษาครับสวัสดีครับ